ก็ถึงเวลาส่งคุณแม่กลับบ้านแล้ว ถามว่าเมื่อคืนนี้แม่สนุกบ่ไปฟัง
ไม่นอนเหรอครับห้าทุ่มจะห้าทุ่มแล้วนะ
บ่นอน
ขอบคุณเจ้านายนะเจ้านายบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงเมื่อเนี่ยเลี้ยงอาหารเมื่อเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ อันนี้เอาฝากไปให้นั่งเดียนอร่อยครับ
เอานั่งเดี๋ยวบ่
ซื้อนั่นซื้อนี่
มันยากมือ
หมูมาจากไหนมันก็นั่งอยู่หันนะ <laughs> โอ้ยหลงหลงลืมลืมมาเจ้านี่ อวยพรให้ได้ไหมอ่ะ
อ่าตัวดีๆแห้งเด้อหาเงินหาคำให้ร่ำรวยๆ ความเจ็บยายได้ความไข้ยายมีเด้อพ่อใหญ่ทุนเอ้ยรักษาลูกชายหล่าเด้อ
สาธุสาธุ ตีหวยไว้ไว้เนี่ยอืม
เออถือหวยไว้ไว้มืออื่นเนี่ย
อืม ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆรวด
<laughs> เออ
สาธุอ่ะนั่งก่อนไป
อยู่ดีสบายสบาย
<laughs> เดินทางปลอดภัยครับ ทุกคน <laughs> กลับบ้านแล้ว